สูง ชั้นสองได้อย่างไรครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ครับปรบมือไปเรื่อยๆอย่าหยุดครับจนฝากคบเพลิงจะติด
ติดตามดูให้ดีนะครับ
ติดตามดูอย่างกระชั้นชิด อย่ากระพริบตา
ภาพนี้หาดูได้ยากครับ
ภาพนี้จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ได้หรือเปล่า
ดับไปแล้ว
เก็บตกมาไม่ทัน สะเก็ดข่าวก็มาไม่ถึง
สักดา
ยังไม่ได้เลย ทุกสีกำลังลุ้น
จะติดหรือยังไงครับไฟ
หายแล้ว
ยังเป็นปริศนาฟังไฟอยู่นะครับ
ยังงงงวยอยู่ กำลังจะมาแล้วครับ อีกไม่ถึงมาแล้ว
ขอเสียงปรบมือโอ้โห โอ้นี่ครับ
ไม่ติด
มันมาจากไหน
มันมากับควันไฟครับ
เตะไม่เอกแล้ว
ครับไฟในกระถางคบเพลิงก็ได้ถูกจุดขึ้นแล้วนะครับ
ครับ
ถือว่าการแข่งขันกีฬาฟ้าขาวเกมในปีนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ แต่ไฟอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เพราะว่าฝนมันเยอะ
ครับ ลูกสี กลับเข้าสู่สแตนเชียร์ของตัวเองนะครับขอเพลงให้ท่านผู้มีเกียรติ
สเก็ตข่าวจริงนะเนี่ย
ได้ฟังเสียงเพลงสักชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวไมค์ที่ใบที่สองใครส่งให้กับสีแดงครับสีแดงนะครับ
ปีน
กับสักสองเพลงนะครับสีแดง สีแดงชมพูเขียวเหลืองครับสีละสองเพลงตามใจชอบครับครับทั้งเต้นทั้งร้องนะครับ
อ้าวติดแล้วเป็นไงเป็นไง
ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับไฟสว่างแล้ว ครับ ครับขอเสียงปรบมือให้กับไฟที่คบเพลิงนะครับของเกตเกมเริ่มแล้ว